รายงานข้อมูลสถานการณ์ด้านคนพิการในประเทศไทย จากกระทรวงการพัฒนาสังคมและความมั่นคงของมนุษย์ กรมส่งเสริมและพัฒนาคุณภาพชีวิตคนพิการ ณ วันที่ ยี่สิบห้า มิถุนายน สองห้าหกศูนย์ จากสถานการณ์คนพิการในประเทศไทยเราจะเห็นได้ว่ามีคนพิการเป็นจำนวนมาก และเราได้แบ่งออกเป็นสี่ภูมิภาคด้วยกัน คือ ภาคกลาง สีเขียว มีจำนวน สามแสนหกหมื่นแปดพันหนึ่งร้อยสี่ คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบจุดสี่สองเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคือ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ คือสีส้ม มีจำนวน เจ็ดแสนสามหมื่นหนึ่งพันห้าร้อยสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคือ ภาคใต้ คือสีฟ้า มีจำ ต่อไปคือสีฟ้า มีจำนวน สองแสนหกพันสี่สิบสอง คน คิดเป็นร้อยละ สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนภาคเหนือมีสีเหลือง มีจำนวน สี่แสนเก้าพันห้าสิบหก คน คิดเป็นร้อยละ ยี่สิบสองจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ ส่วนกรุงเทพมหานครมีจำนวน เจ็ดหมื่นห้าพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ สี่จุดสองหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ส่วนยังมีอีกก็คือข้อมูลการรอการยืนยัน คือจำนวน หนึ่งหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยสามสิบเอ็ด คน คิดเป็นร้อยละ ศูนย์จุดหกหกเปอร์เซ็นต์ และเราจะเห็นได้ว่าจากการเปรียบเทียบของจำนวนคนพิการในประเทศไทยของแต่ละภูมิภาค ภูมิภาคตะวันออกเฉียงเหนือจะมีจำนวนผู้พิการมากที่สุด คือ สี่สิบจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ และภูมิภาคที่มีคนพิการน้อยที่สุด คือภาคใต้มี สิบเอ็ดจุดสี่สามเปอร์เซ็นต์ เท่านั้น และจากการรวมผลคนพิการในประเทศไทยในทุกภูมิภาครวมเป็นจำนวน หนึ่งล้านแปดแสนสองพันสามร้อยเจ็ดสิบห้า คน และเราได้แบ่งออกเป็นสองประเภทด้วยกัน คือ ผู้หญิงและผู้ชาย ผู้หญิงมีจำนวน แปดแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหก คน และผู้ชายมีจำนวน เก้าแสนห้าหมื่นหนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า คน และสรุปได้ว่าคนพิการในประเทศไทยส่วนใหญ่มักจะเป็นผู้ชายมากกว่าผู้หญิง ต่อไปจะเป็นสาเหตุของความพิการ มีทั้งหมด หก สาเหตุด้วยกัน หนึ่ง เจ็บเจ็บป่วย มีเยอะที่สุดคือ สามสิบสี่จุดยี่สี่เปอร์เซ็นต์ คือสีส้มนั่นเอง สอง เกิดจากอุบัติเหตุ มีทั้งหมด สิบห้าจุดหกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ คือสีเหลืองนั่นเอง ต่อไป พันธุกรรม ด้านพันธุกรรมคือสีแดง มีน้อยนิดคือ ศูนย์จุดสี่ห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคือสีเขียว สีเขียวคือมากกว่าหนึ่งสาเหตุ มีทั้งหมด หนึ่งจุดเจ็ดหกเปอร์เซ็นต์ ต่อไปคือสีเนื้อหรือน้ำตาลอ่อน หรือจะมองเป็นสีอะไรก็ได้นะคะ มีทั้งหมด ยี่สิบเก้าจุดยี่สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนพิการแต่กำเนิดคือสีม่วงหรือสีชมพูเข้มนั่นเองค่ะ ก็มีทั้งหมด สิบแปด มีทั้งหมด สิบแปดจุดเจ็ดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากสาเหตุทั้งหมดที่เรากล่าวมานี้ ก็จะเห็นได้ว่าคนพิการส่วนใหญ่มักเกิดจากการล้มป่วย รองลงมาคือยังไม่ทราบสาเหตุ และรองลงมาคือพิการตั้งแต่กำเนิด และรองลงมาคืออุบัติเกิดจากการเกิดจากอุบัติเหตุ และรองลงมาคือมีสาเหตุที่มากกว่าหนึ่งสาเหตุ และสุดสุดท้ายมีสาเหตุมาจากพันธุกรรมของเขานั่นเองค่ะ และเราจะเห็นได้ว่าคนพิการเกิดจากการที่เราไม่ทราบสาเหตุ จึงมีความจึงจึงต้องหมั่นตรวจเช็คร่างกายอยู่เสมอ และดูแลสุขภาพของเราให้ดี และอยากฝากไว้ว่า คนพิการเขาก็คือมนุษย์คนหนึ่ง เขาต้องการการดูแลเอาใจใส่เหมือนพวกเราทุกคนค่ะ ดูแลตัวเองดีๆนะคะ